ข้อควรระวังหากออกใบกำกับภาษีแต่ไม่มีหมายเลข ABN สวัสดีค่ะ มาทำความเข้าใจกับเรื่องการบริหารจัดการธุรกิจ การเงินและบัญชีในออสเตรเลียได้กับตุกกี้ Book Coach Best Agent และทีมงาน สิ่งที่เจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนเซอร์มือใหม่ควรรู้เกี่ยวกับเลข ABN Australian Business Number หากคุณมีรายได้จากการทำธุรกิจ ค้าขาย ฟรีแลนซ์ หรือ Uber แล้วไม่จดทะเบียน ABN สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ 1. ลูกค้าคุณมีสิทธิ์ที่จะเก็บเงินภาษีจากคุณได้ถึง 47%ของเงินที่ต้องจ่ายคุณตามใบกำกับภาษี 2. พลาดสิทธิพิเศษในการขอยื่นลดหย่อนค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการทำธุรกิจ 3. ขาดความน่าเชื่อถือและเป็นมืออาชีพ เพราะถ้าคุณอยากมีเว็บไซต์ หรือบัญชีธนาคารในนามธุรกิจจำเป็นต้องใช้ ABN ในการทำธุรกรรม การจด ABN สามารถจดได้ฟรี แปะลิงก์สอนวิธีการสมัครผ่านทางเว็บไซต์ได้ด้วยตนเอง แต่หากต้องการตัวช่วยกดลิงก์ข้างล่างนะคะ